ฝันเห็นงูแล้วตื่นมาใจเต้นแรง ฝันเห็นเสือหรือปลิงกลางดึกแล้วนอนไม่หลับ รู้ไหมครับ ความฝันเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่แฝงคำเตือน โชคลาง หรือแม้แต่เลขเด็ดที่คุณอาจพลาดไม่ได้ วันนี้นพนันทีวีจะพาคุณถอดรหัสความฝันเกี่ยวกับสัตว์ ว่าฝันไหนให้โชค ฝันไหนให้ระวัง ฝันเห็นงู คนโสดจะเจอรักแท้ คนมีคู่ระวังมือที่สามเลขเด็ด ห้า หก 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 ห้า ห้า เก้า ฝันเห็นพญานาคได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือเจอเนื้อคู่ เลขเด็ด หก ห้า ห้า เก้า หก หก ห้า ฝันเห็นฉลาม ญาติผู้ใหญ่จะให้ข่าวดีหรือโชคบางอย่าง เลขเด็ด ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ฝันเห็นช้างเตรียมรับลาภใหญ่จากผู้ใหญ่ เลขเด็ด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ฝันเห็นเต่าจะได้ลาภจากสัตว์สองเท้าหรือสี่เท้า เลขเด็ด สี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ฝันเห็นปูมีปัญหายากแก้แต่ไม่เกินความสามารถ เลขเด็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ฝันเห็นไก่ได้ลาภเงินทองแน่นอน เลขเด็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง ศูนย์ เก้า ฝันเห็นลิง ระวังปัญหาจากเด็กในบ้าน เลขเด็ด หก เก้า หก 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 เก้า หก เก้า หนึ่ง ฝันเห็นปลิง จะได้ลาภและความสำเร็จเรื่องงาน เลขเด็ด ห้า ห้า สอง แปด ห้า แปด แปด ห้า เจ็ด ฝันเห็นแมว ระวังเคราะห์ แต่จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ งดเสี่ยงโชคช่วงนี้ และยังมีฝันถึง กบ กระต่าย หนอน ไก่ เสือ จระเข้ ม้า นก แม้แต่มดกับไส้เดือน แต่ละอย่างมีความหมายลึกซึ้ง และเลขเด็ดที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือเพียงแค่บางส่วนของความฝันที่บอกอนาคตคุณได้ ฝันของคุณล่ะ ตรงกับข้อไหน เลขไหนโดนใจ พิมพ์เล่าความฝันในคอมเมนต์เลยครับ แล้วกดติดตามนพนันทีวี เพราะตอนหน้าเราจะพาไปดูว่า ฝันเห็นคนบอกเรื่องอะไร อาจเกี่ยวกับญาติ หรือคนรัก หรือแม้แต่ดวงชะตา กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ